วันนี้มาแต้มตาน้อง Hirono กัน โห จึ๊บ เราใช้สีอะคริลิกนะ สีขาว เป็นปลายแบบบรัช โห แต้มสีขาวแล้วก็ได้ประมาณนี้ ตามด้วยสีดำ โอเค คือตอนนี้แต้มตาเรียบร้อย แล้วก็คือตอนแรกอะวางแผนว่าจะลงสีเนื้อไปแล้วใช่ไหม แล้วก็คือมันเปื้อนนิดนึง ก็น่าจะลงสีเนื้อทับ นี่ สีเนื้อนะ นี่ก็สักพักนึงได้ประมาณนี้นะ อันนี้สีเนื้อนะ มันหลอกตานิดนึง นี่ลงสีเนื้อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเห็นตัวจริงมันน่าจะโอเคกว่านี้ เพราะว่ากล้องมันหลอกตานิดนึง มันหลอกตาเป็นสีขาว ก็สำหรับคลิปนี้ขอเป็นแบบแค่แต้มสีตาแล้วก็ลงสีของตัวหน่อยแค่อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นลงสีผมกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ถ่ายตาลงสีตานะฮะ แล้วก็จะมาลงสีผม เพราะว่า EP ที่แล้วคือลงสีตาแล้วก็สีผิวไปแล้วนะ สีผิวสีเนื้อนะครับ คืออันนี้มันกล้องหลอกตา ก็จะใช้สีน้ำตาลออกทองนิดนึงนะฮะ เริ่มเลย นี่ อันนี้คือสีที่ลงไปแล้วนะ มันจะดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ เพราะว่าสีมันเป็นสีทองออกน้ำตาล คล้ายๆสีตัวของมันนิดหน่อยแต่ว่า คือของจริงมันจะแบบเงาวับเลย ถัดมาลงสีคำว่า close นะ นี่ อันนี้คือสีแดงนะ เราลงคำว่า close เป็นสีแดง แล้วตรงเนี้ยไม่สปอยดีกว่า จะใช้สีชมพูฟ้า นี่เป็นไง โอเค ลงชมพูฟ้าเสร็จแล้วฮะ นี่ครับ ตัว S กับตัว K นะฮะ ตอนนี้รู้สึกสีมันค่อนข้างจาง ก็น่าจะย้ำเพิ่มนะ นี่นะครับ ตอนที่ย้ำสีขาวเข้าไป ก็ดูดีขึ้นเยอะครับ สีขาวดูเคลียร์มากขึ้น โอ้ กล้องหลอกตามาก นี่ครับแล้วก็เก็บรายละเอียดของหน้าให้แบบ ดูโอเคมากขึ้น แล้วก็ตรงคำว่า Hirono เนี้ยฮะจะลงสีด้วยสีแดง นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงสีตรงนี้เป็นสีแดงใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่คำว่า Hirono เป็นสีแดงเอ้ยเป็นสีดำนะฮะนี่แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสีขาวตอนแรก ก็ใส่แบบมีความเป็นสีทองนิดนึงลงไปฮะ นี่นะครับ หลังจากที่ลงสีคำว่า Hirono เสร็จแล้วเราก็มาตรงทำที่คาดตรงคอกับบนหัวนะฮะ ตรงบนหัวนะครับ ผมก็ทำเป็นสีดำส่วนตรงคอก็จะทำเป็นสีเหลืองออกขาวนิดนึงนะ นี่ครับก็หลังจากที่ลงเสื้อสีเขียวไปแล้วก็ตรงนี้ลงสีทองเข้าไปนะฮะที่เหมือนกับสีผม ก็ ลงตรงนี้นะฮะที่เป็น สีชมพู แต่ตรงเนี้ยจริงๆควรเป็นสีทองนะแต่ว่าผมอยากให้มีชมพูฟ้าอีกนิดนึงแบบถัดออกมาจากหัวนะ นี่สวยมาก นี่นะครับ ลงสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่นะครับ ก็ผมเริ่มลงสีที่แขนนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นกางเกงนะ นี่ นี่นะครับ หลังจากที่ระบายกระโปรงเสร็จแล้วผมก็ระบายตรงมันเรียกว่าอะไรที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ระบายตรงที่เป็นเหมือนผ้าเอามามัดเท้านะ นี่ ผมก็จะระบายรองเท้าต่อนะครับ เอาละครับคราวนี้ผลงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ข้างบนเขียน SK แล้วก็เป็น ยี่ห้อโคลสนะ อันนี้ก็จะทาสีทอง แล้วก็คำว่า Hirono นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรองเท้านะ ที่ผมเพิ่งทาไปเมื่อกี้ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ บ๊ายบาย